ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคะ เราก็จะไปเดิน Peak District กันค่ะวันนี้ ตื่นเต้นมาก เคยไป route หนึ่งมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะไป route ที่พี่ๆเขาบอกว่ายาวที่สุด เดิน สิบ กิโลเมตรนะคะทุกคน เราก็จะรอบัส อันแรกนะคะ อีกประมาณ เจ็ด นาที เราจะนั่งบัสไปกันนะคะทุกคน สู้ๆค่ะทุกคน เราจะพาไปดูความสวยงามของ Peak District กันนะคะ เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ ไปเจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านที่ใกล้ๆรูทที่เราจะไปเดินแล้วนะคะ หมู่บ้านนี้ก็ชื่อว่าคาสเซลตันนะคะ ก็นั่งรถเมล์มาสุดสายเลยนะคะ บัสสาย สองเจ็ดสอง นะคะทุกคน คือวิวดีมากนะคะ วันนี้อากาศดีมาก อุ๊ย เดี๋ยวถ่ายตรงนู้นให้ดูทุกคนสวยเราจะใช่ไหม อาจจะขึ้นทางนี้มั้ง ปลายทางเราคือยอดนั้นนะคะ แล้วเราก็จะเดินอ้อมกลับมาที่นี่ ทางนู้น โอเค สู้ๆ อันเนี้ยแก๊ง active เลยแหละ แต่เราสองคนนะพี่แก้ว
แก๊ง survival เราจะรอด
สู้นะเฮ้ยเราห้าม เราห้ามลังท้าย เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาไม่เห็นเรา ถ้าเราหายไป
โอเค
เราต้องเดินตามเขาให้ทัน แต่เราค่อยๆเดินนะพี่แก้ว เรา
เรา
เดินจับมือกันมาสองคน
ได้
ไม่ไหวก็เรียกนะ
ช้า
โอเคค่ะ
เออเหนื่อยบอกนะเออไม่ไหวเรียกนะไม่ใช่อยู่ข้างหลังเราหายไปเลยนะ
แต่ ได้ เรียก ได้ แต่เรียกแบบ อาจจะไม่ได้ยินแล้ว อาจจะไม่ได้ยิน
ๆดีค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันรูทนั้น เจอกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดเริ่มต้น
ผ่าน
ที่
ผ่านมาสิบห้านาที
สิบห้า นาทีจากการเดินมาเราเพิ่งถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ของการไป Mam Tor นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า เพราะว่าลมเริ่มแรงละไปค่ะทุกคน คือสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง ไป ขอบคุณค่ะ พี่แก้วเก่งมากอะ
Yes.
จะถึงแล้ว
ดูบันไดดิ
We reached the top, right?
Almost almost there.
Okay.
Maybe ten more minutes.
รับน้องขึ้นหน่อยพี่แก้ว
เธอตอนนั้นพี่ก็ไปแต่ว่าพี่อายุเท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้ค่ะทุกคนเราก็ใกล้ถึงยอด
แก้วไป
แมมเทอร์แล้วนะคะ
Yeah.
วันนี้เราพักเป็นคนไทย คนพักเป็นคนไทยเท่ากับพักถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะพี่พี่
อุ้ยโทษค่ะ
ไม่อะไรคะ
ดูวิวค่ะ ดูวิวค่ะ ดูวิวค่ะ
ดูสิทุกคน
ดูสิคะ ดูสิคะ สวยไหม
มันเลิศมากเลยอ่ะ
กี่นาทีก่อน
นี่ค่ะ เราเดินขึ้นไปอีกนิดเดียวเท่านั้นถึงละทุกคน แค่นี้ก็คือสวยมากๆ
The beach.
นี่ค่ะทุกคน โค้งหักศอก อ้าว ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อ พร้อมไหมยัง <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้น
ใช่ เราจะหมดแรงแล้ว ใช่เราเลยแต่สวยมากค่ะ สวยมาก
แบบเหมือนมาเขาช้างเผือกเลยอะทุกคน เขาช้างเผือกกาญจนบุรีอะมีทางด้วยทุกคน แล้วเมื่อก่อนใครเขาขนหินมาขึ้นมากันนะ เก่งเกิน เราเอาตัว ถึงแล้วค่ะทุกคน ว้ายงกหลุด ในที่สุดเราก็ถึงจุดที่สูงที่สุด เรามาจากหมู่บ้านตรงนั้นนะทุกคน เห็นไหมนะในกล้อง แล้วก็เดินมาจากทางนั้น แล้วก็เดินขึ้นมาจนถึงตรงนี้ เราจะถึงอีกหนึ่งยอดแล้วค่ะทุกคน พี่แท็บพูดว่า every step is a progress คือถ้าเรามองกลับไปคือเรามาไกลมากทุกคน เราไม่คิดว่าเราจะมาถึงยอดเขาอีกอันหนึ่งได้ เรามาอีกอีกยอดหนึ่งแล้วทุกคน ไป เราผ่านไอ้หุบเขานั้นมาได้ อันนี้ก็แค่จิบๆหรือเปล่า ไม่ ไม่จริง เราเล่น ดูทุกคนว่ามันชันขนาดไหน คือมองไม่เห็นข้างล่างเลย
อะไรนะ
ถ้าขึ้นมาแล้วคือสวยมาก
อะไรนะ แค่เก็บอย่างเดียว ยังไม่รู้
ไหน แบบหมู่บ้านไปทางไหน เออ เห็นเงาตัวเองเด็ด progress ทุกคน เรามาจากหมู่บ้านนั้น เราขึ้นซอกนั้น แล้วเราก็ขึ้นไปยอดเขานั้น แล้วก็เดินเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ ยอดสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
เจ็ดโลแล้ว
เจ็ดกิโล
เก่งมาก
<laughs> ในที่สุดเราก็เข้ามาเดินทางร่มนะคะ ไป ไม่แน่ใจค่ะ ครบหกตำแหน่งหรือยัง มาถึง checkpoint สุดท้ายแล้วค่ะ
ถ้าเรากลิ้งลงไปตรงนั้นได้นะแป๊บเดียว
เรากำลังไปที่โฮปกันนะคะทุกคน แล้วก็ลงไปข้างล่าง จบแล้ว route การเดินของเรา เราเดินมากี่กิโลนะคะพี่ตอนนี้
เกินห้ากิโลแล้วค่ะ น่าจะหกน่าจะเจ็ดแล้ว
เซฟ
น่าจะเจ็ด
ตอนนี้แปดแล้วครับ
เก้าแปดแล้ว
แปดกิโลพี่แก้ว แก้วเก่ง มา
We walked for eight kilometers right
ก
We
now.
แต่ถ้าถึง
survive.
ทุกคนเก่งมาก
ถึง
ดูวิวทางนี้เร็ว
เมืองก็น่าจะประมาณเก้า
คิด
สวยงาม
เราแบบไปไกลมากเลยอะแบบ
นี่ไงเรากำลังจะไปที่ Hope แล้วนะคะ
ใช่
หลังจากเราลด เข้าไป
Road to Hope
Road to Hope.
It's my destination. Hope.
ตอนนี้เราก็เดินครบ route กันแล้วนะคะทุกคน สิบกิโลครึ่ง ใช้เวลา สี่ชั่วโมง ครึ่ง
ประมาณ
เออ สุดยอดอ่ะ คือเราเดิน ทุกคนนึกสภาพนะ เดินจากตรงเนี้ย ขึ้นไปเขาลูกนั้น แล้วก็เดินอ้อม แล้วก็กลับมาตรงเนี้ย
บอกว่าเลยไปประมาณพันกว่า
burn ไปพันกว่าแคล ข้าวทั้งวันวันเนี้ย ยังไม่ถึงพันเลย <laughs> แต่เรา burn ล่วงหน้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไป take กลับให้มันเท่าเดิม <laughs> ถูกไหมคะทุกคน ก็ใครมาเชฟฟิลด์อยากจะมาลอง route นี้มาได้นะคะ take bus สองเจ็ดสองสุดสายแคสเซลตันนะคะ แล้วก็เดินตามคนคนคนอื่นไปได้เลย สุดจริงทุกคนมันมันคือครั้งหนึ่งในชีวิตมากๆนะคะทุกคนมาลองได้ มันบรรยากาศมันมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย คือมันเหนื่อย <laughs> มันสวยแล้วมันก็เหนื่อยมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ชอบคลิปการเดินของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แต่ว่าเราจะไม่ทำอีกแล้วนะ
ไม่ไปรูทอื่นเหรอคะ
route อื่นอาจจะมีเรามา route ที่ยากที่สุดแล้ว เราจะพาทุกคนไป route อื่นบ้าง แต่อาจจะไม่บ่อย <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะทุกคน ขอให้มาเชฟฟิลด์เราเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย